สวัสดีค่ะ ดิฉันร่มขวัญสายทอง พิธีกรสถานีโทรทัศน์ Thai Deaf TV เนื่องในโอกาสที่ Thai Deaf TV ก่อตั้งมาครบ สาม ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา เราจึงมีกิจกรรมให้คุณผู้ชมร่วมสนุก โดยส่งคำตอบเข้ามาว่า รายการแรกของ Thai Deaf TV คือรายการอะไร ระหว่าง หนึ่ง รายการหัตถภาษานานาข่าว หรือ สอง รายการรักโรงเรียน และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่หนึ่งค่ะ รายการหัตถภาษานานาข่าว ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลมีทั้งหมด หก ท่าน ดังนี้ค่ะ ท่านแรกนะคะคือ คุณพินสุดาสาหร่ายทอง จังหวัดปทุมธานีค่ะ ท่านที่สองคือ คุณมานพประกายเพชร กรุงเทพมหานครค่ะ ท่านที่สามนะคะ คือ คุณวยุรีวรามิตร จังหวัดนครปฐมค่ะ ท่านที่สี่คือ คุณชัยวัฒน์ ลิ้มประเสริฐยิ่ง จังหวัดนครปฐมค่ะ ท่านที่ห้านะคะคือ คุณประมวลสมทวิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และท่านสุดท้ายคือ คุณอภิญญาแก้วปฐม จังหวัดระยองค่ะ ดิฉันขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านเลยนะคะ เราจะจัดส่งของรางวัลให้คุณถึงบ้านเลยค่ะ ของรางวัลเป็นเสื้อยืดลาย I Love Thai Deaf ที วี ค่ะ ใครที่ไม่ได้รับรางวัลก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ โอกาสหน้าเรายังมีกิจกรรมให้คุณร่วมสนุกอีกแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ